เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้า TOYOTA COROLLA นะครับ คันนี้เป็นปี เก้าหก ครับ เป็น Corolla หนึ่งจุดหก GXI ครับ รุ่นตองหนึ่งครับ เกียร์ธรรมดา สีบรอนซ์เทานะครับ เจ้าของขายเองนะครับ ตั้งแต่ออกป้ายแดงเลยนะครับ รถสภาพดีสภาพเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมครับ สี่ AFE ครับ เกียร์เดิมไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ เครื่องเดินเรียบครับ รอบนิ่ง ทนทานนะครับ รุ่นนี้อัตราเร่งดี ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับได้นะครับ แนะนำให้ไปดูรถด้วยตัวเองดีที่สุดนะครับ จะได้ดูรถได้ทดลองขับด้วยนะครับ อย่าเพิ่งรีบโอนเงินโอนมัดจำใดๆจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริงนะครับ คันนี้นะครับ สวยๆครับ เป็นรุ่นที่อึดทนน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับคันนี้กระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อคพวงมาลัย power กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ภายในสะอาดยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ เบาะคู่หน้าหุ้มใหม่นะครับ ข้างหลังเป็นเบาะผ้านะครับล้อแม็กขอบสิบห้า เจ้าของซ่อมบำรุงรักษาตลอดนะครับ สามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับ การดูแลไม่ยุ่งยากนะครับ รุ่นนี้ สภาพยังดีเดิมโรงงานนะครับ แต่สีก็มีซีดบ้างเก่าบ้างเป็นธรรมดาครับ ตามอายุรถนะครับ เป็นรถมือสองขายตามสภาพนี้เลยนะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ